เรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้อยู่ถนนเจริญกรุงนะครับ วัดมังกรนะ อันนี้ด้านซ้ายขวานี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะ วันนี้เอาของที่บ้านนะครับเอางานมาส่งนะครับให้กับ ร้านที่อยู่ตลาดโบเบนะครับ พอส่งเสร็จก็เลยเปิดแอปนะครับ เปิดแก๊ปรับงานดู
หนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ดูว่าวันนี้วันจันทร์นะครับจะมีงานหรือเปล่านะ อ่าก็ เปิดมาสักพักหนึ่งนะครับก็มาได้งานแล้วนะ ขับแก๊ปนะครับวันนี้ลองจริงๆว่าจะไม่ขับนะ
หนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ก็ลองเปิดดูนะครับว่า แอปของเรามันยังปกติอยู่หรือเปล่านะ <laughs> พอหยุดไปหลายวันนะ อพอเปิดขึ้นมานะครับสักพักหนึ่งก็มีงาน ก็รับงานจากคลองถมนะครับ ไปสุขุมวิทซอยสี่ เป็น พวกของ ล้อรถเข็นล้ออะไรพวกนี้นะ หรือล้อประตูสักอย่างหนึ่งนี่แหละเราก็ไม่ เราได้ยินเขาพูดกันนะแต่เราไม่ได้เปิดดูนะครับ ไปส่งสุขุมวิทซอยสี่นะครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ หกกิโลนะครับจากคลองถมไป ก็ได้ ร้อยกว่าบาทนะครับเก็บเป็นเงินสดร้อยสี่สิบกว่าบาท
อีกสี่สิบเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหลุมแก้ว
ใช้เวลาที่เขาคำนวณออกมานะสิบห้านาทีนะครับจะถึง สิบห้านาทีถึงนี่ ได้ร้อยกว่าบาทนะครับร้อย
อีกหนึ่งร้อยเมตรเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนน
ที่จริงคนขับจะได้อยู่ร้อยสิบหกบาทนะครับ รับ เป็นเงินสด เราก็จะรับไปร้อยสี่สิบสามบาท ก็ หักค่าคอมไปก็จะเหลือร้อยสิบหกบาท
อีกสี่สิบเมตรเบี่ยงขวา
แล้วก็หักไว้อีกหนึ่งบาทนะหักค่าภาษีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะหักไว้ เราก็จะได้ร้อยสิบห้าบาท หกกิโล หกกิโลเมตร สิบห้านาทีนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสองร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่
ตอนนี้ฝนก็ ลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะ วันนี้มีฝนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของพื้นที่กรุงเทพ
จากเมตรเมื่อถึงทางแยก เลี้ยวซ้าย
มหานครนะครับ
พระรามที่สี่อีก สี่สิบเมตร
วันจันทร์ที่ยี่สิบ
เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
หก พฤษภาคมนะครับวันนี้คศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ก็มาที่แยกหัวลำโพงนะครับ จากเจริญกรุงมาแยกหมอมี แล้วก็มาถนน ถนน ตีมิตรแล้วก็มาออกนี่พระรามหนึ่งนะ อันนี้เป็นถนนพระรามหนึ่ง สี่แยกหัวลำโพงนะครับ แล้วก็จะขับตรงไปเรื่อยๆนะไปทางคลองเตยนู่นแหละ ไปเลี้ยวเข้าไปทางอโศกนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะ ค่าเที่ยวก็ร้อยกว่าบาท ร้อยไม่ถึงยี่สิบบาทนะขึ้นทางด่วนก็ไม่รู้ว่าจะรับไปทำไม
ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สี่
ก็จะลองอวันนี้จะขับแก๊ปไปเรื่อยๆนะครับสัก จะได้สักกี่เที่ยวไม่รู้นะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจร
จริงๆวันนี้จะเอารถไปเข้า ศูนย์นะครับเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เดี๋ยวลองขับดูสักเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวดูนะครับบ่ายๆสักบ่ายสาม ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า สักบ่ายสามโมงสี่โมงแล้วก็เอารถไปเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เข้าบ้าน ไหนๆก็ออกมาแล้วนะ ครับก็ไปกันต่อนะครับกับ ถนนพระรามสี่นะครับ ถนนพระรามสี่นี่ตรงนี้ลาดยางใหม่นะยังไม่ได้ตีเส้นนะ แยกมหานครนะครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยนะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีก สี่ร้อย เมตรให้เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสายเดียวกัน
ด้านขวานี่เป็นศาลแรงงานนะครับ ศาลแรงงานกลาง สี่แยกสะพานเหลืองข้างหน้านี้ เลี้ยวขวาข้างหน้านี้ก็ไปขึ้นทางด่วนนะ ทางด่วนไปดาวคะนองนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่เข้าถนนบรรทัดทอง ไปจุฬานะครับ ถนนพระรามสี่นี่ก็ ออกมาจากแยกหมอมีนะครับ
สองร้อยเมตร เลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สี่
ตรงไปถึงนู่นนะถึง ไปสุดที่ แยกพระโขนงนะครับสุขุมวิท
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสายเดียวกัน ตรงไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สี่
อันนี้เป็นสะพานต่างระดับนะครับสะพานข้ามแยก แยกสามย่านนะครับ ข้ามแยกสามย่านแล้วก็ไปข้ามแยก อังรีดูนังแล้วก็แยกศาลาแดงนะครับ สำหรับวัดหัวลำโพงนะครับอยู่ด้านขวานะ ด้านในมีอาคารจอดรถนะครับ พี่น้องที่ถามมานะว่า มีที่จอดรถหรือเปล่านะครับวัดหัวลำโพงนี่มีนะครับ มีอาคารจอดรถอยู่ประมาณสักสี่ชั้นได้นะ ไม่รู้ว่า รถมันจะจอดพอกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นวัน หยุดนี่รถจะมาเยอะนะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นจุฬานะครับ โรงพยาบาลจุฬาเป็นสภากาชาดนะ มหาลัยจุฬา สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับนี่ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ไม่มีแดดเลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แถวพระรามสองนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแยกศาลาแดง
ตรงไปเรื่อยๆอีก
ก็
สี่ร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สี่
ก็ยังเป็นถนนพระรามสี่อยู่นะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นสวนลุมนะ
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวขวาแล้วขับไปเเรื่อยๆบนถนนพระรามที่สี่
จากสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาข้ามสะพาน
เก้าสิบเมตรเลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนน
ไทยเบลเยียมต่อนะครับ
ไทย ตรงไปเรื่อยๆอีกเก้าร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่
อันนี้ สะพานไทยเบลเยียมนะครับ แยกวิทยุนะ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นห้างเดอะวันนะครับวัน bangkok นะ ก็ยังเป็นถนนพระรามสี่อยู่นะครับ ตรงไปก็คลองเตยนะครับ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยกจากนั้นเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
คลองเตย พระโขนงนะถนนพระรามสี่ก็ตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ก็จะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ขึ้น ทางด่วนนะ ก็อีกประมาณสี่นาทีนะครับจะถึงจุดหมาย ก็อยู่ไม่ไกลนะสุขุมวิทซอยสี่นี่มันก็เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เลียบทางด่วนเนี่ยถนนเลียบด่วน ข้างหน้านี้นะ อ่า เลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนนี่ไปดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะ แต่ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ไปขึ้นทางด่วนเหมือนกันนะครับไป บางนาดาวคะนอง
เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยกจากนั้นอีกเก้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
รามอินทรา คลองเตยก็ตรงไปนะครับ
อีกหกสิบเมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
นี่ครับถนนเลียบด่วนนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิทสี่
สวนเพลินจิต ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นทางรถไฟที่เขาขนน้ำมันนะครับรถไฟ รถไฟขนส่งนะเป็นรางรถไฟนะ นี่ก็เป็น โรงงานยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับนี่ทางเข้า ด้านขวานี่นะ แล้วก็เป็นสวนนะครับเบญจกิตินะ สำหรับฝั่งขวานะ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะครับต้นไม้ก็เขียว ดูแล้วก็รู้สึกสดชื่นสบายตาดีนะ นี่ครับสวนเบญจกิตินี่ ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็อยู่ในพื้นที่เขตคลองเตยนะครับฝั่งที่รถวิ่งอยู่นี้นะ ส่วนฝั่งซ้ายที่เป็นทางด่วนนู่นก็จะ เป็นเขตปทุมวัน ก็มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ นี่กรุงเทพนี่เป็นเมืองที่เมืองหลวงที่มีต้นไม้เยอะนะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิทสี่ อีกแปดสิบเมตรเลี้ยวขวา
จะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้นะครับ เข้าซอยสุขุมวิทนะ สุขุมวิทซอยสี่นะครับนี่ นี่เขามีสะพานสกายวอล์กทางเดินนี่มา
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งร้อยเมตรจากนั้นใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
ที่สวนเลยนะ ไม่เคยมาเดินเลยนะครับสวนเบญจกิตินี่อยากจะมาเดิน พักผ่อนสักครั้งหนึ่งนะ
อีกแปดสิบเมตรใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ตรงไหนเอ่ย
ถึงจุดหมายแล้ว
อีกสี่สิบเมตร ตรงไหนเนาะ